จานใส่เมี่ยงไว้นะคะ จะทำยำปลาทูหรือเมี่ยงปลาทูค่ะ เนี่ยก็เอาหัวปลามาใส่ไว้ค่ะ เผื่อคนจะกินหัวปลาไม่ใส่ไปในนั้นนะคะ มันมีก้างค่ะแม่กลองนะคะ หัวมันหัก ทอดพอสุกนะคะ แล้วก็เอาวางซับน้ำมัน พอเย็นแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ หยาบๆนะคะ เลี้ยงหัวไว้ประดับนะคะ ให้รู้ว่านี่คือเมี่ยงปลาทูค่ะ ก็เกิดความคิดขึ้นกระทันหันนะคะ เอาก้างออกให้หมดนะคะ เหลือไว้แต่เนื้อ แล้วก็ทำชิ้นใหญ่ๆค่ะ ครึ่งตัวก็ทำ2ชิ้นบ้าง 3ชิ้นบ้างนะคะทูนะคะ ก็จะมีหอมเล็กซอยค่ะ พริกขี้หนู ตะไคร้นะคะ ป้าน้องจะใส่กระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ น้ำกระเทียมดองประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เขาจะมีรสหวานนิดๆค่ะ ก็ช่วยให้รสกลมกล่อม ใส่น้ำกระเทียมลงไปด้วยนะคะ เขาจะมีรสหวานนะคะ แล้วก็จะมีพริกแต่งหน้า มีส้มจี๊ดมะนาว ป้าน้องไม่ใช้น้ำตาลค่ะ วันนี้ก็ใช้สละแทนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทอดเสร็จแล้วพอเย็นนะคะ แกะเอาก้างออก แล้วก็ทำให้เป็นชิ้นหยาบๆ แล้วก็เหลือเป็นชิ้นครึ่งตัวไว้บ้างนะคะ ไว้แต่งหน้าค่ะ ตอนนี้ก็เอาพริกก็หอมใส่ในนี้นะคะส้มจี๊ดกับมะนาวราดนะคะ ราดครึ่งหนึ่งคลุกค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันดับกลิ่น เราจะช่วยให้หอมกับพริกมีกลิ่นหอมนะคะ เขาจะมีกลิ่นเหม็นเขียวอะไร เขาก็เดี๋ยวเขาก็จะจางลงค่ะ เนี่ยคลุกเข้า เดี๋ยวหอมก็จะเปลี่ยนสีค่ะนะคะ แล้วคลุกเข้าค่ะ ก็เดี๋ยวก็ตะไคร้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนิดๆนะคะ แล้วจะทำให้หอมค่ะ คลุกทิ้งให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วเอาปลาทูที่แกะไว้ลง ปลาทูที่คลุกไว้ลงใส่ ตอนนี้เอาสละใส่ค่ะ ใส่นะคะ พร้อมกับกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองค่ะ ลงใส่แล้วคลุกแล้วเดี๋ยวชิมค่ะ ว่าจืดเค็มยังไงนะคะ ชิมแล้วเขาจะเปรี้ยวกับหวานนะคะ ไม่มีเค็มใส่น้ำปลาลงไปนิดนะคะ น่าจะ เดี๋ยวชิมดูก่อน เพราะว่าไม่รู้เนื้อปลาทูเค็มไหม ที่แล้วนะคะ แหวกข้างๆ เอาเนื้อปลาทูเนี่ยลงไปแช่น้ำยำให้เขาเข้าไปในเนื้อนะคะ เอาตักน้ำราดๆหน่อย ไม่งั้นมันก็จะไม่มีรสชาติค่ะ มันก็จะเค็มอย่างเดียว อันนี้มันจะทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะคะ ไม่งั้นปลาทูเขาจะละเอียดมองไม่เห็นเนื้อปลาทูค่ะ ก็จะได้ยำปลาทูนะคะ จะ3รสนะคะ เค็ม เปรี้ยว แล้วก็หวานตามนิดๆค่ะ ป้าน้องจะใส่ไม่หมดนะคะ เพราะใส่หมดมันล้นจานมันจะไม่น่ารับประทานค่ะ ป้าน้องก็ใส่เป็นบางส่วนบ้างค่ะ เดี๋ยวเรา พองกินพองไปแล้วค่อยมาเติมนะคะ ทำยำปลาทูนะคะ เห็นไหมคะป้าน้องหัวเหลืออยู่แทนที่จะทิ้งป้าน้องก็เอามาใส่ไว้ เพราะบางคนเขาชอบกินหัวนะคะ เราใส่มันมีก้างเข้าไปข้างในมันอาจติดคอได้ค่ะ อยู่ข้างนอกแยกไว้จะได้ระวังค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจวิธีทำและเคล็ดลับต่างๆ กด ติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ